สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนฝรั่ง Tubtimkan ฝรั่งไส้แดงนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้สวนฝรั่ง Tubtimkan ทำไมถึงออกลูกดกมากต้นของเขาก็ไม่สูงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะกำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ
ดูต้นสวย
เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะมาด้านนี้กัน ฝรั่งไส้แดง นะคะ ต้นนี้เพิ่งอายุได้ประมาณ7 เดือนเองนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าที่ซื้อต้นพันธุ์จากเรานะคะ จะถามว่ากี่เดือนจะได้กินลูก ก็อย่างที่เห็นนะคะ 7 เดือนต้นที่เราเห็น เดี๋ยวเราพากันไปสัมภาษณ์คนที่ปลูกนะคะ ว่าเขามีวิธีไหนบ้าง ทำไมลูกฝรั่งถึงได้ออกลูกดก ได้มากขนาดนี้นะคะ เนี่ย
นี่ค่ะขี้ไก่ค่ะ วิธีฝรั่งให้อยากให้มันโดกก็ใช้ขี้ไก่ ก็น้ำอย่าให้ขาดนะคะ มันชอบน้ำถ้าน้ำมันขาดน้ำเนี่ยมันไม่ออกดอก ถ้าดอกมันออกปุ๊บมันก็จะร่นเลยค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ดกมาก นี่ต้น นี่เพิ่งห่อได้เลยค่ะ
ดกมาก
สองคนไม่ต้องทำอะไรเลยห่อฝรั่งอย่างเดียวแหละ เพิ่งห่อไม่กี่วันนี่ดกห่อได้ ดกมากเลยอะฝรั่ง
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอไปบางส่วนแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการทำความสะอาดโคนของต้นฝรั่งนะคะ เราจะต้องไม่ให้มีวัชพืชขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราปุ๋ยนะคะ ขี้ไก่ก็คือเราลดน้ำลงไปน้ำจะได้สู่รากได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการให้น้ำอย่างเพียงพอนะคะ สม่ำเสมอ เพราะว่าน้ำมันมีผลต่อการออกดอกของฝรั่งนะคะ ลูกเล็กๆของฝรั่งถ้าเราให้น้ำไม่เพียงพออาจจะร่วงลงได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ช่องของฝรั่ง Tubtimkan ของเรามาโดยตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เผื่อเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้ได้ติดตามในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ